สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำตัว Motul ครับ Flush Engine นะครับตัวนี้นะครับเพิ่งนำเข้ามาที่ร้าน TBT Moto นะครับผมเจ้าตัว Flush Engine ตัวนี้ สำหรับเหมาะสำหรับรถที่มีการใช้งานนะครับเกิน หมื่น กิโลเมตรขึ้นไปนะครับที่ต้องการที่จะทำความสะอาดภายในเครื่องนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่าเครื่องออกมานะครับเพราะว่าผมก็จะเรียนตามตรงนะครับว่าในน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยน้ำมันเครื่องของรถมอเตอร์ไซค์เกือบทุกชนิดที่เป็นคลัตช์เปียกเนี่ยจะมีพวกคราบคาร์บอนของผงคลัตช์ของ คลัตช์นะครับมีส่วนผสมตรงนี้ลงไปในน้ำมันเครื่องด้วยฉะนั้น มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะมีเขาเรียกว่าสิ่งที่มันแปลกปลอมเข้าไปในน้ำมันเครื่อง ทีนี้เจ้าตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่เอาไว้ ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เมื่อเวลาทำความสะอาดเนี่ยมันวิธีการใช้ของมันมันง่ายนิดเดียวก็คือว่าก่อนที่คุณจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเพียงแค่คุณใช้ Flush Engine ตัวนี้เปิดขวดมาเทใส่ลงไปนะครับ ในน้ำมันเครื่องเก่า นะครับแล้วก็จอดสตาร์ทรถไว้เดินเครื่องไว้ประมาณห้านาทีนะครับผมและก็มาทำการถ่ายออก หลังจากที่มีการถ่ายออกเสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะใส่น้ำมันเครื่อง ผลิตภัณฑ์ Motul ต่างๆนะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์ของน้ำมันเครื่องของทาง TBT Moto เนี่ยใส่กลับเข้าไปในตามอัตราตามมาตรฐานของ รถทุกๆคันทุกๆประเภทนะครับผมทีนี้ผมจะบอกได้เลยว่าหลังจากที่คุณ flushing แล้วเนี่ยส่วนใหญ่คุณจะเห็นความรู้สึกได้เลยว่าอัตราเร่งเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าเครื่องมันสะอาดเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแค่เพียงคุณ flushing มันเท่านั้นครับผม ครับสำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับที่อยากจะ flushing นะครับทางร้าน TBT Moto นะครับมีบริการนะครับเพียงแค่ติดต่อเข้ามาผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับของ TBT Moto นะครับไม่ว่าจะ ไลน์ แอดนะครับหรือจะเป็น chat box ของ Facebook ของเรา ติดต่อพี่ๆแอดมินเข้ามาครับผมจะบอกได้เลยว่ามีทั้งขายเป็นแบบเดี่ยวและก็มีแบบโปรโมชั่นด้วยนะครับฉะนั้นติดตามกันดีๆครับหรือสอบถามพี่แอดมินได้เลยครับว่าตอนนี้มีโปรโมชั่น flushing แบบใดบ้างนะครับติดตามแล้วกดไลค์เข้ามาเลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ